สวัสดีครับผม Tang Isuzu อยุธยาครับผมวันนี้นะครับเลิกดีอีกแล้วครับผมมาส่งมอบรถให้ลูกค้าครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับลูกค้าครับผมสวัสดีครับ ชื่ออะไรฮะแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อป๊อปค่ะ
คุณป๊อปชื่อจริงชื่ออะไร
ชื่อวริษฐาค่ะ
ก็มารับรถชื่อเราเลยใช่ไหมฮะซื้อรุ่นอะไรวันนี้ตัว
ค่ะ อีซูซุสี่ประตูตัวเอสนะคะเตี้ย
อีซู ตัว S ตัวเตี้ยนะ
ค่ะ
ของเราเป็นตัวไหนรุ่นใหม่เลยป่ะ
รุ่นใหม่เลยค่ะ
ก็เป็นตัว 2022 เลยโชคดีจองรุ่นเก่าได้รุ่นใหม่เลยโอเคก็น้องป๊อปนี่ประกอบอาชีพอะไรครับมาซื้อรถกับเรา
เป็นพนักงานโรงงานค่ะแต่เป็นซับนะคะแต่ก็ออกได้ค่ะ
เป็นซับก็ออกได้ด้วยต้องค้ำต้องอะไรไหม
ไม่ต้องนะคะ
จบเลยอะเซ็นกี่คน
ได้ สอง
สองคนจบเลยนะผู้ร่วมเนาะโอเคแล้วก็อันนี้อยู่ที่ไหนกันพักที่ไหนกัน
อยู่ที่โรจนะค่ะ
รจนะแค่นี้เองใกล้ๆศูนย์เรานะครับผมก็ก่อนกลับเดี๋ยวพี่อยากให้ป๊อปฝากเพื่อนทางบ้านนิดนึงเผื่อมีใครสนใจก็ช่วยแนะนำซื้อรถกับเราหน่อยยังไงบริการอะไรเป็นไง
ก็ถ้าใครสนใจก็มาติดต่อพี่แตงได้เลยนะคะบริการดีค่ะ
โอ้ขอบคุณมากได้แค่นี้เนาะโอเคก็ก่อนไปพี่ขอให้ป๊อปและครอบครัวร่ำรวยเฮงๆนะใช้รถอีซูซุอย่างมีความสุขนะขับขี่ปลอดภัยโชคดีพี่ลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ
รับไปแล้วครับผมคันแรกของผมเลยนะครับ Isuzu 2022 นะฮะ ตัวเตี้ยตัว S Cab4 1.9 นะครับสีบรอนซ์เงินนะครับคันนี้ แม็ก N-5 se 18 โหลดหน้า 1 ครึ่งหลัง 3 นะครับ ยาง 255/50 นะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจนะครับจัดได้เลยนะครับ ออกรถคันนี้ 29,000 บาทจบเลยมีท่อซิ่งให้ด้วยนะครับโอเค ออกท้ายปลายไดไปแล้วบ๊ายบายครับขอบคุณครับสวัสดีครับ